We got the power เติมสังคมให้เต็มพลังแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่
We got the power เติมสังคมให้เต็มพลัง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับโครงการดีๆ เราไปเที่ยวกันก่อนดีกว่า
ครับหลังจากที่เราไปเที่ยวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเราก็มาอยู่กันที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ซึ่งข้างในครับผมก็มีพมจ.จังหวัดเชียงใหม่อยู่ด้านในด้วย และโครงการที่เราจะมาถ่ายทำในวันนี้ก็อยู่ด้านในเหมือนกันครับ
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้มันไม่ได้เป็นโครงการนะ
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรครับ
มันเป็นกองทุนเป็นกองทุนคุ้มครองเด็กครับช่วยเหลือเป็นรายบุคคลไป
แล้วอย่างนี้ มันจะไปติดต่ออะไรยังไงครับเนี่ย
ก็เข้าไปข้างในดีครับ
ไปสิครับ
ไป
ไป
วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนคุ้มครองเด็กเนี่ยครับผม
ครับ
คืออะไรครับพี่
ก็ตามกฎหมายเลยนะครับ เรามีในส่วนของพระราชบัญญัตินะครับคุ้มครองเด็กปี
ครับ
2546 ตรงนี้เนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะไปช่วยเหลือเด็ก เด็กเหล่านี้คือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสครับที่ประสบปัญหาทางสังคมอยู่ในพื้นที่
อืม ครับ
2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก และเรื่องที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องส่งเสริมความประพฤติ
ครับ
กรณีนี้จะเป็นพวกนักเรียนนะฮะนักเรียนนักศึกษาเพื่อส่งเสริมให้เขามีพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของครอบครัวอุปถัมภ์ที่เขาดูแลเด็กอยู่ฮะ
อืม
ครับผม
แล้วเราต้องทำยังไงครับในการ ดำเนินขั้นตอนในการขอเงินสนับสนุนเนี่ยครับ
กระบวนการนะครับมันจะมีอยู่4ขั้นตอนหลักๆใช่ขั้นตอนที่1ก็คือการรับเรื่อง
มี4ขั้นตอน รับเรื่องก่อน
ครับทั้งโดยตรงและโดยอ้อมโดยตรงก็หมายถึงว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยและครอบครัวเนี่ยมายื่นเรื่องได้โดยตรงเลย
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าโดยอ้อมก็คือผ่านหน่วยงานอื่นมา
ครับ
ข้อ2ก็คือในเรื่องของการสอบข้อเท็จจริงการเรารับเรื่องมาแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าครอบครัวเขามีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ อ๋อ
เราต้องลงไปสอบข้อเท็จจริงส่วนขั้นตอนที่3 ก็คือจะเป็นในเรื่องของการอนุมัตินะครับช่วยเหลือขั้นตอนที่4เลย
ครับ อืม
ก็คือในเรื่องของการจ่ายเงิน
อืม
นะเราก็จ่ายทั้งโดยตรงและโดยอ้อมโดยตรงของเราก็คือนัดเคสนะครับ
อ่าฮะ
มาจ่ายเงินเลยหรืออาจจะไปมอบเงินให้เคสเลยและส่วนโดยอ้อมเนี่ยก็คือว่าเราจะโอนเข้าบัญชีเพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยเคสอยู่ไกล
ครับ ครับ
อ่าฮะ
นะเราก็จะประสานหน่วยงานอื่นๆนะที่เกี่ยวข้อง
เมื่อสักครู่ครับเราก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของข้อมูลแล้วก็กฎระเบียบต่างๆในการยื่นขอทุนสนับสนุนนะ
ครับ
คราวนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ การลงพื้นที่
หลังจากที่เราช่วยเหลือเขาแล้วพัฒนาการของเขาเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าจากเดิมเนี่ยเด็กที่ช่วยมานะคะเขาจะอยู่ในสภาพครอบครัวที่ไม่เหมาะสมเนาะครอบครัวมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงดูเด็กก็จะประสบปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ
ครับ ครับ
ที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของการศึกษาคือไม่มีเงินค่า
อืม
เล่าเรียนไม่มีเงินไปโรงเรียนเด็กก็จะถูกบังคับให้อยู่ที่บ้าน
ครับ
เด็กบางรายที่พี่ไปช่วยมาถึงกับขนาดที่ว่าผู้ปกครองใช้ให้ไปขอทาน การที่เราได้ลงไปช่วยเด็กในตรงนี้นะคะ มันทำให้ครอบครัวเนี่ยมีรายได้ คือไม่ต้องให้เด็กไปขอทานแล้ว แล้วก็
อ่าฮะ
สามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวเด็กได้ณ ปัจจุบันนี้มันทำให้เด็กได้รับการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม ได้ไปโรงเรียนตามระบบนะคะ แล้วก็บางรายที่พี่ช่วยมาจนถึงอายุ 18 ก็เด็กก็จบชั้นม.6 หรือบางคนก็เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
ถ้าท่านใดที่อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะช่วยในการสนับสนุนกองทุนช่วยเหลือเด็กเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะบริจาคเงินเข้ากองทุนได้นะคะ ทั้งจะบริจาคที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ หรือว่าท่านอยู่จังหวัดไหน ท่านก็ติดต่อบริจาคที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนั้นๆค่ะ
We've got the power ช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่พื้นที่เล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ เรียนรู้และเข้าใจโครงการต่างๆ ทั่วเมืองไทย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่พร้อมจะเติมเต็มสิ่งดีๆ ให้กับสังคม อยากให้ทุกๆ องค์กรหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งโครงการดีๆ ที่ตั้งใจทำให้กับสังคม ทั้งด้านการสวัสดิการสังคม การคุ้มครองเด็ก และการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ มาที่กองบริหารกองทุน สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พมจ.ทุกจังหวัด
ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ที่คอยช่วยเหลือคนที่กำลังมีความทุกข์อยู่นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องของคุณเลยครับ
เป็นอะไรเนี่ยคุณหลังเลนโอ้โห
ผมซาบซึ้งกับคำพูดของคุณครับ
โห คำว่าฟึ้งเนี่ยกระเด็นมาไกลมากเลย
ที่แสดงให้เห็น
ว่าฟึ้งอ่ะ
ถึงความหวังแล้วอย่าลืมครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนทางช่อง 5 กับรายการ We Got the Power เติมสังคมให้เต็มพลัง ยิ้มเสื้อหลังน้ำมูกกันเนี่ย